สวัสดีค่ะ คุณแม่ วันนี้พามาดูน้ำท่วมนะคะ หน้าบ้านแม่ควานวันนี้น้ำท่วมหนักเลยนะคะ คุณแม่ดูน้ำไหลแรงมากนะคะ คุณแม่ โอ้ยนะคะ สงสารน้องช้างก็สงสารบ้านแม่ควานก็ท่วมนะคุณแม่ดู หน้าบ้านนี่นะคะ เลยหัวเข่าอีกนะคุณแม่ โอ้ยนะคะ น้ำระบายไม่ทันนะคะ คุณแม่ ดูดู ฝนยังไม่หยุดนะคะ คุณแม่จ๋าดู โอ้ยนะคะไหลทะลักเลยนะคะ คุณแม่ เปียกแฉะกันหมดเลย ดูน้องช้างแต่ละเชือกนะคะ มอมแมมนะคะ คุณแม่
ใหญ่ก็เลย ใหญ่ ใหญ่ก็ใหญ่
ฝนตกหนักมากเลยนะคะเพชรไม่ได้นอนนะคะดูนะคะ ยืนซึม มากนะคะ คุณแม่ดู โอ้ยนะคะ เสียงฟ้าก็แรงฝนก็เยอะนะคะสาดเข้ามาท่วมหมดเลยค่ะ คุณแม่ แหมดูเพชรมีความสุขเด็กน้อย เด็กน้อยเจอฝนแล้วมีความสุขแม่ แต่พี่ๆสิคะคุณแม่จ๋าโอ้ยนะดูก้านกล้วยนะก็ยืนตากฝนอยู่นะคุณแม่จ๋า สนุกใหญ่เลยนะเพชรนะไม่รู้อะไรเลยนะไม่รู้ว่าฝนตกหรอลูกดูแม่ มีความสุขอยู่เชือกเดียวแม่ดู โอ้ย มอมแมมหมดแล้วเจ้าเพชรนะดูดูดู ดูคุณแม่ดู ดูดู นอนกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาโอ้ย เป็นไรลูกนะดูดู ไม่รู้ว่าฝนตกดู อยากไปเล่นกลางฝนแม่เหมือนเด็กๆเหมือนสมัยเราเด็กๆนะแม่ได้เล่นน้ำฝน คุณแม่เรียกยังไงก็ไม่เข้านะแม่น้องช้างก็เหมือนกันนะคุณแม่ ไปแล้วไปแล้วไปอยู่กลางฝนแล้วแม่ดูเห็นพี่ก้านกล้วยอยู่กลางฝน เดี๋ยวผมอยู่ด้วย เดี๋ยวผมอยู่ด้วยนะไม่เอาเปรียบพี่หรอกดู ดูน้ำก็ไหลมานู่นนะคะ จากนู่นนะคะคุณแม่ ทางแปลงหญ้าแม่ควานนี่น้ำก็ท่วมเต็มนะคะคุณแม่ ถ้าตกตลอดคืนนี่น้องช้างจะไม่ได้นอนนะคะ คุณแม่ก็จะยืนนะคะ ยืน ตลอดนะคะ ทั้งคืนนะคะ หลายวันแล้วนะคะที่น้องช้างไม่ได้ค่อยได้นอนนะเพราะว่าฝนตกเนาะคุณแม่ ก็อาศัยยืนหลับเอานะคะ คุณแม่ยามตอนกลางวันนะคะ โอ้ย เสียงฟ้าก็เยอะ มาลีไม่มีเสียงกบร้องบอกกบไม่ออกบ่ลูกวันนี้ <laughs> วันนี้มาลีบอกว่ามันนี้ ฝนตกหนักกบไม่ออกนะคุณแม่ฝนตกหนัก มาลีบอกว่าไม่มีเสียง กบหายนะกบบอกว่าฝนกลัวฝนตกหนัก <laughs> ดูดูมาหยอกพี่ละดูดู จอมซนของเรานี่ไม่ธรรมดานะแม่ แหมดูดูดู โอ้ยถ้ามีคอก ถ้ามีคอกนี่คงจะถูกใจเพชรใหญ่เลยนะคะคุณแม่ <laughs> ดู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 แม่ขาเล่นกับพี่สาวแน่ดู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 แม่แม่แม่เล่นเก่งจังค่ะไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปไหนฝนฝนฝนเข้ามาเข้ามา ใส่ทรายจากเมื่อก่อนนี่ตรงที่น้ำไหลมานะคะตรงเพชรเล่นตรงนี้ กองมาเริ่มเทิมนะคุณแม่ฝนมานะคะคุณแม่ไหลทรายทิ้งหมดเลยนะคะคุณแม่ ดู โอ้ยโอ้ย เด็กน้อย เด็กน้อยของเรา มาลองกองแกงมาลองกองแกงอะไรตรงนี้ ไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ยแม่ดูดูโอ้ยนอนอนอ อีกแล้วอีกแล้วดู โอ้ย โอ้ย ดูก้านกล้วยก็ยืน มาเลยมาเลยมาเล่นกับพี่เร็วมาเล่นน้ำฝนกับพี่ก้านกล้วย โอ้ยไปไม่ได้ครับพ่อนะดูดูแกบอกพี่นะบอกอยากไปด้วยแต่ไปไม่ได้อยากไปเล่นน้ำฝนกับก้านกล้วยนะคะคุณแม่ เคยเล่นกับพี่ตลอดครับพาพี่มะลิชวนพี่มะลิเล่นพี่มะลิก็ไม่กล้าเล่นพี่มะลินี่จะไม่กล้าออก หาฝนนะคะคุณแม่กลัวเปื้อนนะคะมะลินี่จะไม่ค่อยเล่นดินจะไม่ค่อยไอ้นอนเกลือกนอนกลิ้งเหมือนเพชรนะคะคุณแม่ เขาจะเป็นช้างที่นิสัยเรียบร้อยนะคะยืนนิ่งนะคะคุณแม่ดูดูเพชรดูเจ้าเพชรทำดูเจ้าเพชรทำแม่โอ้ยนอนนอนนอนดูดูดู โอ้ยเป็นบางเชือกนี่ไม่อยู่แล้วนะคะคุณแม่เขารำคาญนะคะบางเชือกนะคะคุณแม่ แต่มะลิกับก้านกล้วยนี่ก็ถือว่าน้องนี่ก็ถือว่า แน่มะลิไม่เอาไม่เอาถือว่าดีนะคุณแม่นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วอย่าอย่าเพชรอย่าพี่ว่าไม่เล่นด้วยหรอกไม่เล่นด้วยหรอกดู <laughs> ยู่หัวไว้เลยพี่ไม่เล่นพี่ไม่เล่นโอ้ยโกรธโกรธพี่มะลิไม่เล่นแล้วเอาเอาไปแล้วไปแล้ว มาชวนพี่ไปแล้ว <laughs> ดูดูแม่ โอ้ยนอนนอนนอนนอ จอมซนนี่ ไม่รู้ว่าฝนตกบ่ลูกแฉะแล้ว <laughs> แหมดูดูดู เนาะ ยืนซึมแล้วเหนื่อยแล้วเอาเอาพักหน่อยพักหน่อย เล่นมาเหนื่อยแล้วพักหน่อยพักหน่อย จะนอนยังไงล่ะทีนี้แฉะกันหมดเลยแฉะกันทั้งบ้าน ก้านกล้วยก็ไม่มีที่อยู่น้องเพชรก็แฉะกันหมด <laughs> จะได้นอนไหมเนาะคืนนี้นะคะคุณแม่ ถ้าฝนบ่อยๆหลายวันแล้วนะคุณแม่ สามสี่คืนแล้วนะสี่ห้าคืนแล้วนะคุณแม่ฝนตกนะ หาหาหาแชะแชะก็ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แชะ
เดี๋ยวเดี๋ยววางไม่ได้เลย
แชะมันแชะ จะวางแล้วเขาก็จะเล่นนะคะคุณแม่ แฉะน้องไม่มีที่ยืนไม่มีที่อยู่
วาง
โอ้ยแฉะคือเก่า เวลาถูกดินแล้วเวลาหน้าฝนนี่จะ เปลืองหญ้ามากนะคุณแม่เพราะว่าเวลาถูก ไอ หญ้าถูกน้ำถูก ฝนแล้วเขาก็จะไม่กินนะไม่เหมือนที่แห้งๆนั่นพ่อพ่อถังถัง ไม่เหมือนเวลาดินแห้งๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตอนไหนลูก
เวลาแฉะนี่น้องเขาจะไม่ค่อยกินนะก็จะกินครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งหนึ่งนะคะคุณแม่ ไม่เหมือนกับดินแห้ง เวลาเขาสะบัดแล้วจะไม่มีที่ดินนะคะคุณแม่เขาจะกินดีกว่านะคะ แน่แน่ดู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 ซน ดูดูอย่าขึ้นอย่าอย่า อย่านะอย่านะอย่านะ
ฟ้าฟ้าฟ้า
อะไรก็จะขึ้นอย่างเดียวนะเพชรแม่ โอ้ดูยังไม่หยุดนะคุณแม่ ดูเสียงฟ้าโอ้ย ช่างเหนื่อยใจแทนน้องช้างจังเลยจะได้นอนไหมเนาะคุณแม่จ๋า ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะเมตตาเอ็นดู
ตกนี้บ่อยๆนะครับไม่ไหวแล้ว คนที่จะย้ายน้องช้างแล้ว
น้องเพชร กับพี่พายก้านกล้วยด้วยนะคะคุณแม่หาคะแนนนะคะสร้างบ้านนะคะคุณแม่จ๋าพอน้องนะคะได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะคุณแม่น้องเพชรก็ยังว่าได้อยู่ในชานบ้านกับพี่มะลินะคะคุณแม่ ส่วนก้านกล้วยนี่นะคะคุณแม่เข้ามาไม่ได้ค่ะคุณแม่ก็ยืนนะคะเวลาฝนก็ยืนตากฝนนะคะคุณแม่จ๋าหนักแค่ไหนก็ต้องทนนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่ก้านกล้วยด้วยนะคะคุณแม่ เวลาแดดก็ต้องยืนตากแดดนะคะคุณแม่ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นกำลังใจให้กับ น้องเพชรพันล้านนะคะกับพี่พายก้านกล้วยด้วยนะคะคุณแม่หาคะแนนนะคะสร้างบ้านนะคะคุณแม่จ๋า ฝากเมตตาเอ็นดูน้องด้วยนะคะ โอ้ยขนาดแม่ควานอยู่ในร่มยังหนาวเลยแม่ยืนสั่น ขนาดแค่ฝนสาดไอ้ นิดๆนะคะคุณแม่จ๋าแค่ฝนสาดนะคะยังหนาวถ้ายืนตากฝนเหมือนน้องช้างนะคะคุณแม่จ๋าโอ้ยนะคะ จะหนาวขนาดไหนนะคะคุณแม่คิดภาพไม่ออกเลยเนาะคุณแม่เวลาน้องช้างยืนตากฝนนะคะคุณแม่โอ้ยนะคะ สงสารก็สงสารนะคะคุณแม่ ก็ฝากคุณแม่ใจบุญนะคะคุณพ่อใจดีทุกท่านนะคะแวะเมตตานะคะ ไอ้น้องช้างด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าน้องก็กำลังไลฟ์ ผลไม้นะคะ คุณแม่หาคะแนนสร้างบ้านนะคะขอฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ เข้ามาเอ็นดูน้องเพชรด้วยนะคะ กับพี่ก้านกล้วยนะคะ หาคะแนนนะคะ สร้างที่หลบแดดหลบฝนนะคะ คุณแม่จ๋าก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุก ๆ ท่านด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณแม่จ๋า ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยจ้านะคะ